สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติของ น้องน้องๆของซิซี่กัน น้องๆของซิซี่ของทั้งสองคนกันเลยนะครับ โอเค ก่อนจะดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ งั้นเราไปดูกันเลย น้องสาวซิซี่มีบทบาทครั้งแรกใน chapter ที่2แล้วก็ chapter ต่อๆไป chapter ที่เท่าไหร่ไม่รู้เลย น้องน้องของซิซี่ก็ได้มาช่วยจากถูกวิลโลแบบถูกกักขังไว้พวกเขาก็เลยต้องไปช่วยกันแต่โคดี้กับคนที่เหลือไม่ยอมมาด้วยเพราะแบบเดี๋ยวจะดูน่าสงสัยเกิน ถึงงั้นพวกเขาก็แบบเอาชีวิตแบบไม่ครับซึ่งน้องของซิซี่ถือว่าเป็นน้องของซิซี่กันนะครับ ก็เป็นม้าลายไงก็ดูออกอยู่แล้วนะ แล้วก็ ซึ่งผม chapter นี้น่าจะเป็น chapter ที่7นะมั้งนะครับนะมั้ง ตูไม่รู้ซึ่งผมสงสัยคนวาดนะ ว่าทำไมเจ้าจระเข้มันปากทำไมมันเหมือนนกจัง เนี่ยมันเหมือนจริงๆนะครับ ดู มันก็เหมือนจระเข้แต่ก็เข้าใจนะที่เขาวาดไม่ค่อยเหมือน แต่ก็เข้าใจ ระหว่างที่ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เอาชีวิตรอดในท่อนั้น ซึ่งบทบาทของน้องซิซี่ถือว่าอาจจะน้อยหน่อยนะครับ โคตรน้อยเลยแต่ก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญอยู่นะครับ เป็นตัวหลักอยู่ ถือว่าเป็นตัวหลักอยู่ ซึ่งน้องซิซี่ของคนนี้ถือว่าจะเป็นเหมือนพี่สาวของตนเองมาก ใช่ เหมือนพี่สาวตนเองมาก น้องสาวคนนี้จากนั้นเขาก็ได้ปล่อยพวกเขา แต่พี่เสือก็ได้จับได้ แต่พี่เสือเขาแบบไม่อยากทำร้าย วิลโลก็เลยต้องมาแทน ระหว่างที่เขากำลังเดินกลับอยู่ วิลโลก็ได้ยิงปืน ซึ่งแน่นอนมันต้องเป็นคนมารับแทนใช่ไหม ได้ดูเดว งั้นคุณยีราฟก็ได้เห็น ในประวัติของคุณยีราฟจะไม่มีบทนี้นะเพราะมันไม่ค่อยสำคัญ แต่มันอยู่ในนี้ก็เลยต้องมาพูด งั้นคุณยีราฟก็ได้ว่าฝากลูกเบียร์ข้าด้วย โอ้ my god แล้วตัวละครของคุณผู้หญิงคนนี้แม่งเหมือนในตัวละครไหนไม่รู้เลยที่เคยดูแล้วแต่ยังเขาออกจากโรงงานวิลโลได้ วิลโลก็ได้ ตามมาฆ่าล่าฆ่าหัวขนาดนั้น แต่จากนั้นพวกโจรบอกให้วิลโลใจเย็นอย่าทำเขา บอกให้หยุด ซึ่งน้องสาว ของวินของซิซี่ก็บอกว่า fuck you เราเล่นไม่ได้พูดแบบนั้นหรอก ซึ่งผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่ง แต่ดูจากช่องพี่แป้ง ช่องพวกคนไทยเล่นกัน ก็เลยอ่านได้ แล้ววิลโลก็เลยถามว่าพวกนี้คือใคร พวกนี้ก็บอกว่า มันคือน้องสาวซิซี่ ซึ่งจึงทำให้ วิลโลแบบ very sad จึงทำให้เขาแบบได้กล่าวขอโทษอย่างนะเพราะตัวตนเองก็เคยมีน้องชายเหมือนกัน ซึ่งในประวัติของวิลโลเราไม่ได้ทำนะงั้นเราทำในประวัติในคลิปนี้ก็ว่าได้ก็ได้นะ ตัวเองมีน้อง แต่อย่าเพิ่งเล่าเลยแล้วกันขี้เกียจอะ งั้นตัวเองก็สำนึกผิด แบบว่าขอโทษขอโทษ ซึ่ง จอร์จแม่งก็บอกว่าจะให้อภัยมัน มันเป็นตัวประกอบเลยเล่น จอร์จก็บอกว่า เฮ้ยหนูให้อภัยเขาได้ ซึ่ง โพนี่ก็ไม่ค่อยอยากให้อภัยสักเท่าไหร่จึงทำให้ วิลโลนึกถึงในอดีตตัวเองที่เคยเสียน้องชายไป ซึ่งน้องชายของวิลโลหายไปไหนไม่รู้นะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เป็นน้องชายนะ ไม่รู้ไม่ใช่น้องสาว ตอนนี้ประวัติของน้องสาวของซิซี่ทั้งสองคนก็ได้จบลงแล้วนะครับ ก็เพราะเนื้อเรื่องแม่งโคตรแม่งน้อยชิบหาย เพราะส่วนใหญ่ยังก็คือหรือเธอจะเหมือนแบบตัวประกอบแต่เธอก็เป็นตัวหลักนะครับ เพราะเธอก็ยังโผล่ใน chapter อื่นๆ ใน chapter อื่นๆด้วยแต่ผมไม่เล่าเพราะมันไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ ผมก็จะเล่าอันที่มันสำคัญสำคัญ ซึ่งบางทีผมอาจจะไปเล่าประวัติของแมกเนตของคอมแบทแต่ผมไม่แล้วกันเพราะเป็นคนเล่าเยอะเกิน ผมก็เลยไม่อยากจะเล่าเลยแล้วกัน และก่อนจะปิดคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ในช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ช่องเพื่อนผมด้วย ขอกราบ ขอบ๊ายบาย ถ้าเกิดใครอยากให้เล่าประวัติอีกก็คอมเมนต์ อยากให้เล่าประวัติตัวไหนก็คอมเมนต์ อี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 รอให้มีแบบรอให้พวกพี่แป้งเล่นสักก่อนเดี๋ยวผมก็จะเล่าประวัติ EP พวกสองด้วย เฮ้ย ทุกคนอาจสงสัยว่า แล้วทำไมต้องให้พี่แป้งเล่นก่อนถึงจะอัดเหรอ ก็ พอดีว่าแบบผมอ่ะไม่ใช่คนอ่านภาษาอังกฤษออก แล้วมันไม่เปิดซับ ช่องนี้มันไม่มีซับครับ หรือมีวะ เราไปดูก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดมีผมจะแบบเป็น EP 2เลย ถ้าเกิดมีนะ ซึ่งช่องนี้เขายังไม่ได้ทำ chapter 11เลยนะ ก็ยังทำไม่ได้ chapter 6 chapter 4ไม่ได้นะ งั้นขอ ไปก่อนนะคะ